เชื่อไหมว่าฮีโร่คนนี้ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็กแข็งแกร่งพอๆกับ Superman จิตใจดีแต่อ่อนต่อโลก สมาชิกใหม่ของ Justice League เปิดตัว เขาคือกัปตันมาเวลหรือชาแซม ชาแซมโผล่มาโชว์เทพ หยุดพาราไซต์กลางเมืองเมโทรโพลิสได้แบบแทบไม่ต้องออกแรง พอพวกนักข่าวกรูกันเข้ามาสัมภาษณ์ ชาแซมก็หลุดปากชมเล็กซ์ลูเทอร์ว่าดูเหมือนจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วทำเอาซุปคิ้วกระตุกแล้วที่ชาแซมซื่อๆก็เพราะตัวจริงเขาคือเด็กสิบขวบชื่อบิลลี่แบทสันนั่นเอง วันรุ่งขึ้นบนวอชทาวเวอร์บิลลี่ปลื้มสุดๆที่ได้เจอพี่ซุปฮีโร่ในดวงใจ แต่ไม่ทันไรก็โดนซุปลากไปด่า เรื่องที่ไปพูดให้ข่าวจนถูกตีความว่าลีกหนุนลูเทอร์ และสั่งห้ามทำอะไรโดยไม่ขออนุญาต ไม่นานเล็กซ์ก็เปิดตัวโครงการเล็กซอซิตี้เมืองสุดล้ำราคาถูกสำหรับครอบครัวยากจน พูดจาภาพลักษณ์ดีๆจนบิลลี่เชื่อสนิทว่าเล็กซ์เป็นคนดีแล้ว ส่วนซุปก็นั่งจ้องจอแบบใช่เหรอ แต่ในที่สุดซุปก็ยอมไปงานเปิดเมือง แต่ดันได้ยินเล็กซ์คุยกับเมอร์ซี่เรื่องแผนและทางหนี เลยใช้ตาเอ็กซเรย์ส่องใต้ดิน แล้วพบเครื่องอะไรบางอย่างที่มีคริปโตไนท์เต็ม ความหวาดระแวงพุ่งทะลุหลังคา เขาสั่งอพยพคนหนีทันที เล็กซ์พยายามอธิบายว่านี่มันเครื่องปั่นไฟนะ ชาแซมก็พยายามห้าม ใจเย็นๆเรียกคนมาตรวจดูก่อน แต่ซุปไม่ฟัง ผลเลยกลายเป็นศึกเดือดฮีโร่ปะทะฮีโร่กลางกรุง ต่อยกันตึกถล่มเมืองพังเป็นแถบ ชาแซมล็อกตัวเรียกสายฟ้าฟาดซุปได้สองที แต่ทีที่สามซุปหลบได้ทำให้สายฟ้าฟาดชาแซมจนกลับร่างเป็นบิลลี่ แถมโดนปิดปากไว้ไม่ให้แปลงร่าง แล้วก็ทำลายเครื่องยนต์ทันเวลา แต่ปรากฏว่าพอกัปตันอะตอมมาตรวจมันเป็นเครื่องปั่นไฟจริงๆ ซุปต้องขอโทษเล็กซ์ต่อหน้าสื่อ เล็กซ์ก็รับคำขอโทษแบบผู้ดีผู้ดี แถมบอกว่าจะสร้างเมืองใหม่ให้ฟรีๆอีกต่างหาก บิลลี่เห็นแล้วถึงกับทนไม่ไหว ลาออกจากทีมพร้อมบอกว่าผิดหวังในฮีโร่ที่เคยชื่นชมอย่างสุดแรง ซุปรู้สึกผิดทันที Batman พูดเบาๆว่านายอาจโดนจัดฉากนะเพื่อน ที่เมโทรโพลิส ลูเทอร์ฉลองกับอแมนดาวอลเลอร์แผนล่อซุปให้พังเมืองสำเร็จ คนเกลียดลีกเพิ่มเพียบ ส่วนเขาภาพลักษณ์บวกขึ้นแบบพุ่งกระฉูด